วิธีสร้างนิสัยทางการเงินที่ดี ปั้นกระปุกออมสินในหัวของคุณ เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูมีเงินเหลือเก็บตลอดเวลา ในขณะที่เราเองกลับมีแต่หนี้สินท่วมหัว คำตอบอยู่ที่นิสัยด้านการเงินนั่นเอง นิสัยด้านการเงินเหมือนกับกล้ามเนื้อ ยิ่งฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะยิ่งแข็งแรง แต่ถ้าปล่อยละเลยล่ะก็ มันก็จะอ่อนแอลงเรื่อยๆ แล้วเราจะสร้างนิสัยทางด้านการเงินที่ดีได้อย่างไรล่ะ มาดูกันครับ หนึ่ง รู้จักตัวเลขของคุณ ก่อนจะปั้นกระปุกออมสินในหัวของคุณนั้น คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณมีเงินเท่าไหร่และใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง อย่างเช่นลองทำแบบนี้ดูนะครับ จดบันทึกรายรับรายจ่าย รายรับลบรายจ่ายของทุกวัน ใช้แอปพลิเคชันบันทึกค่าใช้จ่าย ทำงบดุลส่วนตัว เช่น ทรัพย์สินลบหนี้สินเท่ากับความมั่งคั่งสุทธิ พอทำไปสักพักแล้ว คุณจะเห็นภาพรวมทางด้านการเงินของคุณที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เหมือนกับการส่องกระจกดูว่าหน้าของตนเองนั้นเป็นอย่างไร สอง ตั้งเป้าหมายทางด้านการเงิน ถ้าชีวิตไม่มีเป้าหมายก็เหมือนเรือที่ลอยไปโดยไม่มีหางเสือ ลองถามตนเองว่า อีกห้าปีข้างหน้า คุณอยากจะมีเงินเก็บเท่าไหร่ คุณอยากเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ คุณมีเป้าหมายใหญ่อะไรในชีวิตบ้าง เช่น บ้าน รถ หรือท่องเที่ยวรอบโลก เขียนเป้าหมายเหล่านี้ลงไป แล้วแปะให้คุณเห็นบ่อยๆ เช่น ที่หน้ากระจก ตู้เย็น หรือหน้าจอโทรศัพท์มือถือของคุณ เป้าหมายเหล่านี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณอดทนและเก็บเงินแทนที่จะใช้เงินฟุ่มเฟือย สาม สร้างงบประมาณ งบประมาณคือแผนการเงินของคุณ คุณลองใช้กฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น เช่น ค่าเช่า ค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสิ่งที่อยากได้ เช่น ความบันเทิง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการออมและการลงทุน แต่จำไว้ว่ากฎนี้เป็นแค่แนวทาง คุณสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของคุณได้ อย่าลืมทำตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ ไม่ใช่แค่เขียนแล้วโยนทิ้งลงกระดาษเฉยๆ คุณเขียนเป้าหมายแล้ว คุณจะต้องทำตามด้วย สี่ จ่ายตนเองก่อน นี่คือกฎทองของการสร้างความมั่งคั่ง ทุกครั้งที่ได้เงินเดือนมา ให้หักเงินออมออกมาก่อนเลย อย่ารอให้เหลือแล้วค่อยเก็บ เพราะส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่เหลือหรอก ลองทำแบบนี้ดู ตั้งระบบหักเงินอัตโนมัติจากบัญชีเงินเดือนของคุณ แยกบัญชีเงินออมและบัญชีค่าใช้จ่ายไว้ ท้าทายตนเองให้เพิ่มการออมขึ้น เช่น เพิ่มวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุกเดือน ห้า ใช้จ่ายอย่างฉลาด การใช้จ่ายอย่างฉลาดไม่ได้หมายความว่า เรานั้นขี้เหนียว แต่หมายถึงการใช้เงินอย่างคุ้มค่าที่สุด ลองทำแบบนี้ดู ก่อนซื้อของชิ้นใหญ่ให้รอทัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อน เผื่อคุณนั้นเปลี่ยนใจ เปรียบเทียบราคาก่อนซื้อเสมอ หาทางประหยัดค่าใช้จ่ายที่คุณนั้นไม่ค่อยสนใจ เพื่อเก็บไว้ใช้จ่ายกับสิ่งที่คุณรัก ใช้เงินสดแทนบัตรเครดิต จะได้รู้สึกเจ็บตัวจริงๆเวลาจ่ายเงิน หก สร้างกองทุนฉุกเฉิน ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องที่ไม่คาดฝัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเสีย คอมพิวเตอร์พัง หรือถูกไล่ออกจากงาน กองทุนฉุกเฉินจะช่วยให้คุณรับมือกับปัญหาเหล่านี้ได้โดยไม่ต้องก่อหนี้ พยายามเก็บเงินไว้อย่างน้อย สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่าย แล้วเก็บไว้ในบัญชีที่เข้าถึงง่าย แต่ไม่ง่ายจนเกินไป เจ็ด ลงทุนเพื่ออนาคต การออมอย่างเดียวไม่เพียงพอ คุณต้องทำให้เงินของคุณนั้นทำงานด้วย เริ่มต้นง่ายๆด้วยการศึกษาเรื่องการลงทุนขั้นพื้นฐาน เริ่มลงทุนในกองทุนรวม ลองลงทุนในหุ้นปันผลที่สม่ำเสมอ อย่าลืมกระจายความเสี่ยงของคุณ แต่จำไว้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง อย่าลงทุนในสิ่งที่คุณนั้นไม่เข้าใจ และอย่าใช้เงินของคุณให้สาบสูญไปเปล่าๆ แปด ปกป้องสิ่งที่คุณมี สร้างความมั่งคั่งไม่ใช่ทางด้านการเงินเท่านั้น แต่รวมถึงการปกป้องสิ่งที่คุณมีอยู่ด้วย เช่น การทำประกันชีวิตและสุขภาพ การทำประกันสินทรัพย์สำหรับค่าใช้จ่าย เตรียมทำพินัยกรรม เก้า เรียนรู้ตลอดชีวิต โลกการเงินเปลี่ยนแปลงเร็วมาก สิ่งที่ต้องใช้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนั้นอาจจะไม่เวิร์กในตอนนี้ก็ได้ ดังนั้นจงเรียนรู้ไม่หยุด อ่านหนังสือทางด้านการเงิน อย่างน้อย สอง เดือน หนึ่งเล่ม ติดตาม inbox หรือพอดแคสต์ทางด้านการเงิน สิบ อย่าลืมให้ ใช่ การให้ก็เป็นนิสัยทางด้านการเงินที่ดีด้วยเช่นกัน การให้ไม่ใช่เพียงช่วยคนอื่นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณนั้นอิ่มเอมใจและมีมุมมองที่ดีต่อด้านการเงินมากยิ่งขึ้น เช่นการบริจาคเงินให้กับมูลนิธิที่คุณนั้นเชื่อมั่น ช่วยเหลือเพื่อนหรือครอบครัวที่กำลังยากลำบาก เป็นอาสาสมัครในการช่วยทำงานต่างๆของสังคม หรือชุมชน เพราะว่าการให้นั้นจะทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมใจ มีความสุข เพราะเมื่อคุณควบคุมเงินของคุณได้แล้ว คุณก็จะควบคุมชีวิตของคุณได้ด้วย เริ่มต้นวันนี้สร้างนิสัยการเงินทีละเล็กทีละน้อย แล้วคุณจะพบว่ากระปุกออมสินในหัวของคุณนั้นใหญ่กว่าที่คุณคิดเสียอีก